สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการกินกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แบบแซ่บๆเลยนะครับ นี่กุ้งแช่น้ำปลานะครับ นะครับ เดี๋ยวมากินกุ้งแช่น้ำปลา อร่อยอร่อย ฝีมือฝีมือ เด็ดสุดนะฮะ นี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลา แต่มันยังไม่ถึงใจนะครับ มันมีอีก โอ้โห นี่ครับ เด็ดสุด ลองดู ใส่เข้าไปเลยครับ ประมาณนี้ 5 4 3 2 1 เจ้าเลย